สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit and Firm Figure นะครับ รายการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของการที่จะดูแลสัดส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเอวหนาๆสะโพกใหญ่ๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ปัญหาเหล่านั้นนะคะ แก้ไขได้โดยโลชั่นสูตร Slim Safe ค่ะอาจารย์
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลงานของนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่ได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของมังคุดมาเป็นเวลานานช้า
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ได้ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้คนที่ปรารถนาอยากจะดูแลสัดส่วนรูปร่าง และอยากได้ผิวพรรณดีนั้นเนี่ยมีใช้กันแล้วไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะคะ สินค้าตัวนี้ขณะนี้เป็นที่นิยมก้าวไกลไปในระดับโลกาภิวัตน์แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีจำหน่ายอยู่ในต่างประเทศด้วยนะ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญเป็นใคร
ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เขาเป็นผู้ที่ใช้โลชั่นสูตร Slim Safe เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเพื่อนเขาบอกต่อมาแล้วเขาก็ลองใช้แล้วทีนี้มันได้ผลดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ใช้แล้วเห็นผล แต่ทีนี้จะเห็นผลนานแค่ไหน ใช้ไปนานแค่ไหนถึงจะดูรูปร่างสวยขึ้น ขอบอกอาจารย์ก่อนว่าก่อนหน้าที่เขาจะสวยเพรียวอย่างในวันนี้นะคะ เขามีเอว 45 นิ้วนะคะอาจารย์
ฮะ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตพี่ยังไม่เคยถึงเลยนะพี่เนี่ยสูงสุด 40
ยังไม่เคยใหญ่เท่านั้นใช่ไหมคะ คนนี้
สูงสุดเลยตอนพี่น้ำหนัก94เนี่ยพี่40
งั้นอาจารย์เจอคนที่ชนะเลิศแล้วค่ะอาจารย์ ชนะอาจารย์
45นี่โอ้โห
45 นิ้ว
ตอนนั้นพี่เนี่ยนะ40เนี่ยนะเอาเป็นว่าไปไหนก็ทุเรศตัวเองอะนะใครชวนถ่ายรูปไม่เคยถ่าย
ที่อาจารย์ตกใจว่า 45 นิ้วแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมคะอาจารย์
เท่าไหร่คะ
28 นิ้วค่ะ
แม่เจ้า
เขาสามารถลงไปได้ 20 กว่ากิโลเลยนะคะอาจารย์
แม่เจ้า
เดี๋ยวอาจารย์ต้องมาดูว่ารูปร่างของเธอจะเป็นไง แต่ในเรื่องของน้ำหนักค่ะ หนัก 85 กิโลกรัม ตอนนี้เหลือ
ค่ะ
55 กิโลกรัมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปพบกับตัวจริงของเขาเลยไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ขอพบกับคุณหนิงศรีนวลสิริวินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับคนเคย 80
มาแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ
หนูปล่อยให้เอวขึ้นไป45ได้ไงตอนนั้น
ก็ ตอนนั้นก็คือมันมีปัญหาตั้งแต่ว่าเราท้องนะคะ
ฮะ
อาจารย์ท้อง
คลอดแล้วไม่ลงเลยเหรอคะ
คลอดแล้วไม่ลงค่ะ
ไม่ได้ออกไปกับน้องเหรอคะน้ำหนัก
เด็ก ค่ะน้องออกมาแค่3 กิโลนิดๆนอกนั้นคุณแม่เต็มๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนั้นมาเป็นเวลาเกือบ2 ปีค่ะอาจารย์ ก็ทรมานมากก็สมัยก่อนเคยใส่เสื้อผ้าสวยๆ
ค่ะ
เก็บเอาไว้ทุกตัวนะคะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ใส่เลยหลังจากนั้นมา
ใส่ไม่ได้แล้ว
ความเจ็บปวดของคนที่อ้วนก็คือว่าหาเสื้อผ้าใส่ยาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใส่ยากมากเคยเข้าไปในร้านเสื้อผ้าเขาบอกคุณหนิงไม่มีไซส์หรอกเราเห็นเนี่ยแหละไซส์นี่เราใส่ได้
อืม
XXXL ตัวนี้เราได้แน่แต่เขาบอกว่าลองไม่ได้
ค่ะ เพราะว่า
คือแบบเราบอกจำไว้เลยไอ้เพราะตรงนี้ทำให้เราแบบเดี๋ยวฉันจะกลับมาหุ่นดีให้ดู
คือเอางี้ละกัน
ค่ะ
เจ้าของหรือว่าดีไซเนอร์บางคนเนี่ยเขาไม่ปรารถนาให้เราใส่ของเขา
ค่ะ
<laughs> เริ่มต้นหน่อยสิคะเริ่มต้นก่อนจะรู้จักเนี่ย เกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็หลังจากคลอดลูกแล้วไม่ลงเลยแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
สูตรสลิมเซฟอยู่เสร็จแล้ว
ไปใช้ในต่างแดน
ค่ะเขาเอาไปใช้ที่ต่างประเทศแล้วเขาโทรมาบอกว่า
ฮะ ค่ะ
พี่หนิงเป็นไงสบายดีไหมเราบอกว่าเราอ้วนมากเราทรมานมากแล้วเขาบอกว่าพี่หนิงเอาตัวนี้ไปลองใช้ดูสิลองเข้ามาซื้อที่ออฟฟิศดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือเรา มันมีด้วยเหรอสินค้าแบบเนี้ยไม่เชื่อแล้วน้องก็บอกว่าโอ้พี่หนิงลองใช้ดูนะแล้วน้องเขาว่าเริ่มต้นของเขานี่ก็คือซื้อไปใช้เองแล้วก็พอตอนหลังมาลองมานวดนะคะ
ฮะ ค่ะ
ค่ะ
เขาก็โทรมาบอกพี่หนิงก็เลยเข้ามาที่บริษัทเลย
ค่ะ
คือใจหนึ่งเราอยากลอง
อืม ค่ะ
มันจะจริงไหมแต่เราอีกใจหนึ่งเราอยากสวย
<laughs> ไออยากสวยนี่เป็นความรู้สึกของทุกคนนะ
อันนั้นน่ะสำคัญ
ค่ะ
ประเด็นหลักเลย
ไอ้ตัวนั้นน่ะคือสำคัญสุดก็เลยมาก็ลองมาศึกษาดูก็มาดูโบชัวดู
ค่ะ
สรรพคุณของเขาเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งแต่เขาบอกว่าอู้มันลงได้จริงๆนะมัน
ค่ะ
สามารถใช้กับ body ได้ทั้งตัวเลยแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าปลอดภัย 100% แล้วก็มีทีมงานนักวิทยาศาสตร์นะคะที่วิจัยเองแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็ลองดูนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณหนิงอ้วนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเคยลองใช้วิธีอื่นๆมาก่อนแล้ว
สารพัดวิธีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ลดความอ้วน
ค่ะ
กินยาลดความอ้วนเป็นชุดๆ
กินยาใช่ไหม
อืม
ค่ะอาจารย์แล้วอันดับแรกเลยก็คือหงุดหงิด
โอ้ไม่ได้เลย
ค่ะ ผล
ค่ะ
ยาลดความอ้วนนี่
ข้างเคียงของยาเนาะ
ผลข้างเคียงที่สำคัญที่สุดคืออารมณ์
ค่ะ
อารมณ์เสียแล้วก็อย่างแฟนนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะหาเรื่องเขาตลอดเขาบอกว่านี่ไปแอบกินมาใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วอ่ะเขาจะไม่ให้กินยาลดความอ้วน
ฮะ
อืม
แต่เราอยากสวยเราทำยังไงเราก็ไม่ลงเราทำยังไงก็ไม่ลงนะคะพี่หนิงก็คือกินเขาให้กินแค่ สมมุติหนึ่งชุดนะคะเราอยาก
อยากผอมมากๆอะค่ะอืม
ทวีคูณแล้วก็กินไปสอง
โอ้ยิ่งไป
โอ้โ
ตอนนี้
กันใหญ่เลย
ฮ
มันเหมือนกับคนเบลอร์ค่ะอาจารย์
คือคนกินยาลดความอ้วนนะคะเท่าที่ทราบนะ
ค่ะ
หนึ่งอาการจะเบลอ
ค่ะ
นะฮะโง่โง่เซอะเซอะเงอะเงอะทำอะไรไม่ค่อยถูกต้อง
ใช่
อือฮึ
พูดจาจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วจะจำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นพิธีกรทำรายการอย่างพวกเรานะสบีรับรองได้3 เทค5 เทคยังไม่เสร็จเลย
เพราะว่าไม่สามารถจับใจความสมองไม่มีอะไรแล้วอะใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ อันนี้อันแรกเลยนะฮะอันที่สองเสื่องซึม จะเป็นคนที่ไม่กระปรี้กระเปร่าเลยจะ
อืม
ใช่เลยค่ะอาจารย์ใช่เลย
เสื่องซึมมากเลยนะคะ อันที่สามจะหงุดหงิด
ค่ะ
นะจะหงุดหงิดมากเพราะว่าในขณะที่เรากำลังกินยาลดความอ้วนเนี่ยเราก็ไม่กล้ากินอาหารเพราะกลัวว่าจะเสียเงินเปล่า
อืม
สุดท้ายตัวเองอยากกินไง
แต่กินไม่ได้
ก็เลยเกิดอาการหงุดหงิดเกิดอาการ
ใช่
ใช่ค่ะ
เก็บกดใครเข้าใกล้ที่จะโมโหได้ง่ายมาก
อาจารย์มีประสบการณ์มากใช่
เป็นไหม
เป็นใช่ไหมคะคุณหนิง
เลยค่ะอาจารย์ น้องหนิงเจอเหมือนที่อาจารย์พูดเปียบเลยคือหนึ่งที่เราได้กลับมาก็คือมีโรคเข้ามาอีกนะคะแล้วก็
อืม โรคแทรกซ้อนอีก
กดประสาทแล้วเหมือนที่อาจารย์ว่าเบอร์
อืม
เนี่ยไอ้การกดประสาทเนี่ยการ
คือเลื่อนลอยมาก
ค่ะ
กดประสาทเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะ สมรรถนะทางเพศลดด้วยเพราะมันถูกกดประสาท
อ๋อ มีผลกับส่วนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีมันคือมันถูกกดเนี่ยประสาทมันถูกกดเพราะฉะนั้นการตื่นตัวเนี่ยมันจะไม่เต็มที่เลย
อืม
แล้วล่าสุดที่เรากินนะ แล้วมันเหมือนอาการรุนแรงมากแล้วคือว่าเหมือนกับมันไม่รับอาหารแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็คือ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย อ้วกออกมานะคะพุ่งออกมาเหมือนเราเหมือนถ้ำกระบอกอะที่เขา
เพราะอะไรรู้ไหมจิตใจไม่อยากรับอาหารเข้าไป
ค่ะ
คือกลัวจะอ้วนไง
ค่ะ
งั้นกินแล้วอยากเอาออก
อืมมันเป็นโรคหนึ่งค่ะใช่
เป็นโรคเลยค่ะไม่ได้เลย
แล้วที่หนิงสำคัญก็เริ่มซึมเศร้า
นี่ไงซึม
อืม
หรือเหมือนเป็นอัลไซเมอร์แบบไม่รับรู้ปกติจะเป็นคน active แล้วก็แบบขยันขันแข็งทำงานชอบแต่งตัวแต่พอเราเริ่มกินตรงนั้นไปแล้วเรามันคนละคนกับเราอะ
ค่ะ ค่ะ
มันผอมจริงนะแต่ว่ามันทั้งยานทั้งโทรมเหมือนพวกติดยาผอมไม่สวย
คือผอมไม่สวยอะใช่ไหมคะ
มัน
ค่ะ
อืม
เหมือนเสื้อยืดอะ
ค่ะ
ที่ยืดแล้วอะแล้วก็พอมันยุบลงมาเนี่ยมันก็เหี่ยว
ค่ะ
ยังไงต่อคะคุณหญิงหลังจากที่มีอาการ
ก็ หลังจากที่น้องเขาแนะนำเราก็พยายามสรรหาหลายๆอย่างหลายๆวิธีนะ
ค่ะ
ค่ะ
กินยาก็แล้วเออ
ก็คือเข้าคอร์สที่เขาบอกโอ้ยเยอะแยะใช้เงินไปเยอะมากค่ะอาจารย์แล้วก็
ใช่ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือมันก็กลับมาเหมือนเดิมเราจะต้องมีระเบียบวินัยต้อง3
ค่ะ
โมงเย็นต้องกินตามเขา2 ชิ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งชีวิตจริงๆมันทำไม่ได้อะ
ใช่
แล้วก็ เราไม่สามารถจะมีกฎระเบียบให้เราทุกวันว่าวันนี้กิน2 แผ่นเย็นนี้กิน3 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่พอเราเจอแล้วมันอร่อยอ่ะเราอาจจะอุ้ยเกิน10อะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเราเนี่ยทำไม่ได้แน่ๆ อืม ค่ะ
คือตอนนั้นจะเป็นโรคจิตเลยเขาสั่งให้นับ
มื้อนี้ ค่ะ
มะละกอ6 ชิ้น 6 ก็ต้องหยุด
ใช่เลยค่ะอาจารย์ใช่เลย แล้วเราอยากกินอันที่7นะคะอาจารย์
มันไม่ได้แล้วไง
นั่นสิก็บังคับ
ได้แค่
แล้ว
ได้
นั้น
ก็เกิดอารมณ์เสียเพราะว่าเราอยากจะกินชิ้นที่7ชิ้นที่8แต่เขา
แค่นั้น
ค่ะ
บอก6
และอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์สมมติถ้าเราห้ามใจไม่อยู่เรากินเกินไปอ่ะเราจะโกรธตัวเราเองอีกว่ารู้สึกผิดอะว่า
ใช่อันนี้ใช่เลยค่ะ
กินเรากิน
นิ้งโมโห
ไม่มีวินัย
เกินใช
ใช่
่
ไม่มีวินัย
โมโหค่ะไอ้ที่เราทำมาต้อง10
ใช่ค่ะ
วันทำไมเรามาหลุดวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาใช่
จะเป็นอะไรที่ประโทษตัวเองตลอด
อ่าฮะ
ค่ะ
ในที่สุด
ในที่สุดก็มาที่นี่นะคะมาที่
ก็มาเจอ
ค่ะ
บริษัทก็ ลองมาอ่านสรรพคุณเขาแล้วก็การทำงานของตัวนี้ทำยังไงมั่งก็คือการทำงานของ
ค่ะ
Slim Safe นี่คือดึงไขมันเก่าอะมาเป็นพลังงานนะคะแล้วก็ทำให้
อืม
พลังงานในร่างกายเรามีมากขึ้นแล้วก็บางส่วนจะขับออกมาทางเหงื่อทางฉี่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ว่าโอ้ไหนๆแล้วก็มาแล้วลองดู
ถามจริงตอนแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อืม
แล้วคิดว่าผู้หญิงทั่วๆไปก็คงจะคิดเหมือนหนิงนะคะว่า
ค่ะ
เราเจออะไรมาเยอะมากอะแล้วมันแบบ
อืม
แล้วมันไม่ได้ผลเราก็จะไม่อยาก่เชื่ออะไรอีกแล้ว
มันไม่น่ะ ใช โฆษณาไปหรือเปล่ามันโดนหลอกไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่คนชอบถามแล้วมันหายไปไหน
ใช่ใช่หนิงก็ถามค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันหายไปไหน
หายไปไหนก็เขามีคนแนะนำว่าเนี่ยดึงมาเป็นพลังงานนะเนี่ยดึงไปเป็นพลังงานในส่วนหนึ่งที่ว่าเก็บไว้ใช้ในวันต่อไป
อือหือ
อ่า
แล้วก็อัดตัวนี้คือขับออกมาทางเหงื่อทางฉี่
อ่า
ค่ะ
นะคะในระหว่างเอางี้ดีกว่าพอหนิงเริ่มใช้ นะคะวันแรก ก็อยากเห็นผลให้มันไวเพราะว่าเราใหญ่มาก
ค่ะ
ก็ ที่นี่เขามีบริการนวดด้วยนะคะก็ลอง
ค่ะ
อืม
ดูนะคะว่า
อ่า
เราก็ไม่เห็นจะเสียเยอะเลยเราลองดูสักชิ้นหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาบอกคนที่รีบเนี่ยจะใช้ทั้งหลอดครั้งเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งละเลงไปจน1 ชั่วโมงแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
หมดหลอดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ในระหว่างที่เขามีคนทำบริการให้เราอยู่แล้วก็นอน หมอนะเขาคุยกันอุ้ยของพี่หนิงเขาลงเยอะนะเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็นอนฟัง คำโฆษณาแน่ คิดว่าเป็นคำโฆษณาเทคนิคการขายพวกนี้เทคนิคการขาย
อืม พูดสร้างกระแสให้กับตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้พอเรา1 ชั่วโมงผ่านไปลุกขึ้นมาโหอาจารย์ มันหายไปไหนอะ
เออ
ถามตัวเองหายไปไหนแต่ยังคิดลบอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องมาแน่มันย้ายเราไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆค่ะ
อ่า
อืม
คือไม่มั่นใจยังไงขนาดตรงนั้นน่ะเห็นแล้วว่าลงแล้วนะแต่ว่าเรายัง
อืม
ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
ใช่คิด มันเจออะไรมาเยอะนะอาจารย์นะแล้วเราก็คิดว่าโอ้มันคงต้องกลับมาพรุ่งนี้แน่ๆ
ค่ะ
ตอนเช้ามา มันลงไปอีกมากกว่าเดิมค่ะอาจารย์
อืม
เอาละ
ค่ะ
เราจะให้คุณหนิงเล่าให้ฟังต่อตอนนี้ไปพักสักครู่หนึ่งว่าหลังจากความไม่เชื่อมั่นแม้ว่าจะเห็นว่ามันลดลงอย่างนั้นแล้วคุณหนิงเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นได้อย่างไรเพราะอะไรสักครู่ครับ
ค่ะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง
หลายๆคนก็อาจจะเหมือนกับคุณหนิงนะครับว่าเอ๊ะแค่ทาแล้วมันหายไปไหนลดได้ยังไง
ค่ะ
คุณหนิงเองนั้นแม้ว่าวันแรกจะลดให้เห็นแล้วก็ยังบอกใครดูเหอะพรุ่งนี้ต้องกลับมาแน่ๆ
ค่ะ ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
ไม่เชื่อจะลดให้เห็นต่อหน้าต่อตาก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับมาแล้วไงต่อคะ
ค่ะ ก็พอตื่นเช้ามาสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะตัวพี่หนิงเองก็คือตอนนั้นมันลงแล้วแต่ว่าทำไมตอนเช้ามันลงไปอีกอะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สงสัยมากก็เลยโทรถามน้องที่เขาแนะนำให้นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วว่ามันหายไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันจะกลับมาอีกไหมพี่อยากได้อย่างนี้ตลอดไปเลย เอาไว้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แค่ครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะครั้งแรกคืนแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วน้องก็บอกว่ามันจะลงเรื่อยๆนะพี่นะเพราะว่าในระหว่างนั้นมันทำงานต่อเนื่องอีกพอเราทาครีมเข้าไปในตัวนะคะ12 ชั่วโมงมันทำงานไปค่อยๆแตกไปเรื่อยๆในระหว่างเรานอนน่ะคือตื่นเช้ามาเห็นชัดมากอาจารย์
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากก็มาซื้อเลยค่ะตอน
อืม
ค่ะ
เช้าก็มาเลยค่ะ
กลับมาซื้ออีกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาซื้อเลยค่ะซื้อไปใช้เอง
แล้วหลังจากนั้นที่ใช้เองใช้ยังไงบ้าง
อ๋อ
นวดค่ะนวดมีเวลามีมันเอาแบบเราแบบมีแรงแค่ไหนเอาแค่นั้นก็คือ
ว่างแต่ไหนก็เป็นทำตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าจะขยันมากค่ะช่วงแรก
อืม ค่ะ
ค่ะก็ทาบรรจงทุกส่วนที่มัน เราตรงไหนเราอยากได้หมดเลยอ่ะ
คุณหญิงเป็นมาถ้าเกิดว่าสมมติเราใช้อะไรแล้วเห็นผลมันจะเหมือนมีแรงบันดาลใจอะค่ะให้เราใช้
ใช่
ใช่
อย่างแบบอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ดีนะที่ขยันช่วงแรกเพราะอะไรรู้ไหมถ้าพูดถึงส่วนเกินเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกจะหายง่ายกว่าช่วงหลังๆนะครับเพราะว่ามันที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นมันที่สลายง่ายแต่มันที่แทรกอยู่ในเนื้อเนี่ยจะเป็นมันที่สลายยาก
ค่ะ สลายยาก
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีความรู้สึกทำไมช่วงแรกมันหายเร็วจังเลยเพราะมันคือส่วนที่สลายง่ายแต่พอตอนหลังเนี่ยมันจะเป็นมันที่แทรกอยู่ตามเนื้ออันนี้จะสลายยากเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้พอมันลดมาเรื่อยๆๆๆพอมาถึงช่วงหนึ่งทำไมมันไม่ลดเลยมันอยู่ตรงนี้นานจังเลยอันนั้นคือจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลช่วงต้นเนี่ยต้องรีบใช้ต่อ
รีบใช้ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจาก
หนิงรีบมากค่ะอาจารย์
ใช้เองยังไงต่อคะ
อ่า
รีบกลับมาซื้อแล้วก็ไปใช้
ค่ะ
ทาทุกส่วนที่ว่าเราต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันท้องเลยเอาก้นเอาทุกอย่างอะค่ะ
คืออยากให้ลงทุกส่วนเลยของร่างกายเรา
ทุกส่วนเลยตอนนี้ว่าจำนวนที่เราซื้อมาเราก็โอ้ซื้อ6 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราเลงหมดทั้งตัว สิ่งที่ได้ตามมาคือได้ความเนียน
ผิวดีขึ้น
ปกติจะเป็นภูมิแพ้แล้วพี่หนิงจะมีลายทั้งตัวเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วนี่ทุกวันนี้สวยนะคะผิวสวย
แต่วันนี้ผิวเนียนมากเลยนะ
ที่สุดค่ะที่สุดค่ะ
<laughs>
เกิดจากตัวนี้ผลพลอยได้นะคะ
ค่ะ
ถามก่อน
70% ค่ะ
แล้วคนข้างๆอ่ะ
happy มากเขาบอกเมียใหม่ เขาบอกเป็น
<laughs> เหมือนได้เมียใหม่
ดีใจมากเมียใหม่
เหมือนได้ใหม่เลยนะ
แต่ว่าเขาไม่ชมนะคะแต่ว่าเขาไปแอบ
ค่ะ
เราจะถามพ่อสวยไหมสวยไหมก็งั้นงั้นแน่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่เขาไปแอบคุยกับเพื่อนๆ
แต่ไปแอบชื่นชมกับคนอื่น
อืม
แล้วคุณหญิงมีวิธีการใช้ยังไงคะในแต่ละส่วนนะคะ
ก็ เอาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่หนิงขอพูดนิดนึงเพราะว่าพอพี่หนิงสวยปุ๊บนะพอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมันลงแล้วนะ
ค่ะ
แค่2 วันนะคะ
ค่ะ
บอกเพื่อนเลยเธอเธอเธอเหมือนคนบ้าค่ะก็เพื่อนไม่เชื่อเพื่อนคนนั้นอุ้มบ้าเปล่าน่ะ
อืม
เขายังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณหนิงอะสิ
ทำอะไรใช่ เขายังไม่เห็นแต่เราเห็นแล้วแต่
ค่ะ
คือเราเป็นคนชอบเขมวชอบแบบทับหลอกฮะแต่งเป็นไงฮะอาจารย์แต่
อืม อ่า
ค่ะ
ข้างในเรารู้ว่ามันมีเยอะทีนี้ตอนนี้ว่าเราเขมวอะไรเพื่อน
<laughs> พรางรูปร่าง
พรางรูปร่าง
ค่ะ ตอนนี้เพื่อนเขาไม่รู้นี่มันก็เท่าเดิมนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เราบอกคอยดูนะอีกเดือนนึงเธอมาดูฉันอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนั้น1 เดือนโอ้โหมัน เหมือนชีวิตใหม่อาจารย์
อืม
อืม
สิ่งที่เราได้กลับคืนมาความสุขมาก แลกกับอะไรอ่ะหนิงบอกโหมันแลกกับอะไรไม่ได้มันเป็นความสุขที่เรามีความสุขอ่ะ
ค่ะ ทางใจอะเนาะ
คือความสุขทางใจเนี่ยตีเป็นมูลค่าของเงินไม่ได้
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นวัสดุสิ่งของเนี่ยเราตีเป็นมูลค่าได้อย่างเช่นอ๋อโต๊ะนี้ 3,000 แพงไป 2,500 ได้ไหมเสื้อตัวนี้ 1,000 แพงไป800ได้ไหม
ค่ะ
นั่นคือสิ่งของแต่ความสุขทางใจเนี่ยนะใครจะเอาเงินมาตีค่ามันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะเขาไม่มีวันรู้ความรู้สึกของเรา
ใช่ค่ะอาจารย์ หลังจากนั้นมาหนิงมีความสุขมากอุ้ยยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งตัวทุกวันอารมณ์ดีค่ะอาจารย์สวยทุกวัน
อารมณ์ดีแล้วสิ
ค่ะ
ขยันขันแข็งลงตลอดตอนนี้
เพราะเรารักสวยรักงามอยู่
ฮะ
ค่ะ
แล้วด้วยเนาะ
แต่ถามว่าหนิงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่มีวินัยเลยพอหลังจากเราสวยได้ที่แล้วอุ้ยเรามีของดีแล้วเดี๋ยวเราก็เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มคิดอีกแบบหนึ่งแล้วอาจารย์
กลับมาใช้อีกอืม
อืม
ตอนนี้ก็คือเริ่มปล่อยตัวบ้างเดี๋ยวเรามีของดีท้าเมื่อไหร่ก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มกินเยอะ
อืม
กินเยอะปุ๊บแต่ว่าสิ่งที่มันได้ตามมาคือมันไม่เท่ากับสมัยก่อนที่ว่าเราหยุดกินยาลดความอ้วนแล้วมันจะขึ้นมา
คือยังไงก็ไม่กลับไปเท่าเดิม
ไม่กลับค่ะไม่กลับเพียงแต่ว่าเราอวบขึ้นแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้โอ้ยฟุบขึ้นไปแบบ
ค่ะ
คุณหญิงรู้ไหมว่าตรงนี้มันทำให้หิวน้อยลงด้วย
เรามารู้สรรพคุณของเขาก็คือทำให้เราอิ่มไวหิวช้า
ใช่
ค่ะ
แล้วสิ่ง
คือเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าพวกคุณหญิงเคยกินอะไรที่หมดจาน ในตอนนี้คุณหญิงจะรู้สึกเลยว่าใกล้ๆจะหมดจานเนี่ยมันอิ่มแล้วแล้วมันกินต่อไม่ได้
ทานไม่ลงแล้ว
ใช่ค่ะใช่
นิสัยที่เคยเสียดายของหายเลยนะ
ค่ะ
พอถึงตรงนี้เนี่ยใครจะมาคะยั้นคะยอยังไงบอกไม่ไหวมันจะอัพอยู่แล้วจะเหลือกี่ชิ้นก็ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมถามจริง
มันไม่ไหวจริงๆใช่ไหมคะ
มันจะอิ่มแบบมีความสุขอะอิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร
คุณหญิง
คือฉันพอแล้ว
เสวยใช่พอแล้วฉันอิ่มจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราบังคับให้ตัวเองอิ่มอาจารย์
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ปกติหนิงจะกินข้าว
อ๋อถ้าบังคับให้ตัวเองอิ่มแล้วเป็นโรคเจต ถ้ายังไม่อิ่มแล้วบังคับให้อิ่มนะจะเป็นโรคเจตรับรองจะเป็นบ้า
มันจะหงุดหงิด
ตอนนี้หนิงก็กินได้ไม่เยอะปกติ 2 จาน
อืม
ค่ะ
ฮะ
เหลือประมาณ
ปกติสองจานเหรอ
พี่หนิง2 ถึง 3ค่ะพี่หนิงเนี่ยก็คือ
ถึงอ้วน
กินข้าวก่อน
ค่ะ
สั่งล่วงหน้าไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวขาดช่วงจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงอะแล้วกินข้าวเยอะมากกินแบบว่าผู้ชายอายอะ
อ๋อ
ถ้ากินข้าวแกงก็ต้องตามด้วยเกาเหลา
ร่างกายค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม คือยังไงร่างกายมันต้องการในปริมาณนั้นจริงๆหรือว่าเราด้วยความเคยชินนะคะ
มันเคยชินมั้งคะ
ยาก
อยากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
มันไม่ใช่ความหิว มันคือความอยาก
ความอยากถูกต้องค่ะอาจารย์
อื ม
ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนชอบเส้นมากกว่าหนึ่งเส้น
ค่ะ
เราก็จะบะหมี่กันละกันเดี๋ยวให้ตามด้วยเส้นเล็ก คนอ้วนส่วนใหญ่เป็นคน indecisive
คือจะทานทุกอย่างที่เราอยากทานใช่ไหมคะ
เป็นคนไม่ตัดสินใจว่าระหว่างบะหมี่กับเส้นเล็กจะเอาอะไร
อ๋อ
อยากทั้งสองอย่าง
ดี ฉันจะเอาสองอย่าง
เออแปลกเนาะ
แล้วถ้าเกิดไปร้านสิริวัลเนี่ยนะครับ ระหว่างผัดไทยกับหอยทอดเอาไงดีสุดท้ายทั้งผัดไทยและหอยทอด
หอยทอด ทั้งสองอย่างอุ้ยแล้ว สองอย่างนั้นปริมาณไขมันสูงมาก
สุดยอดแต่จะเป็นอย่างนี้คนอ้วนส่วนใหญ่คือคนที่ตัดสินใจไม่เป็น ถ้าตัดสินใจเป็นไม่อ้วนหรอก
เอ๊ะมีใครหัวเราะด้วย
ไม่เด็ดขาดใช่ไหมอาจารย์
มันไม่เด็ดขาดไง
อาจจะจริงนะอย่างที่อาจารย์บอกเพราะว่าตัวซูบีเองอะไม่เคยรู้สึกคือเราต้องตัดสินใจเคยเป็นเหมือนกันอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลายเส้นแต่แบบเอ้ยเอาอะไรดีเอาอันนี้ละกันอย่างเดียว
คนที่ตัดสินใจได้จะไม่อ้วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงแล้วตอนนั้นพอหมดวินัยแล้วเป็นไง
ค่ะ
อ๋อก็ขึ้นมานิดหน่อยอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ
อืม
เราพอแล้วเราไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันหายไปจากที่ในตัวหนิงเองนะคะ
ฮะ
บริเวณใต้นมเนี่ยค่ะใต้หน้าอกอะค่ะขอโทษค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็14 นิ้ว
อืม
ก็ใช่สิจาก45น่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันสวยมากอาจารย์ SX อะใส่เสื้อ SX สวยมากค่ะอาจารย์
นี่ดูตอนที่คุณหนิงเขาเล่านี่เขาภาคภูมิใจมากเลยนะคะเรียกได้ว่ามีความสุขจริง
เป็นผลิตภัณฑ์ที่หนิงภูมิใจและอยากพูดมาก
เอางี้ละกันโซบีถ้าเมื่อไหร่เราเคยใส่อะไรที่เป็น extra large แล้วเราได้ใส่ M หรือ S เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดแห่งความรู้สึกคือเมื่อเราตัดเอาตัว L ออกจากชีวิตได้เนี่ยนะเลิกใส่กางเกงไซส์ L เลิกใส่เสื้อไซส์ L
ๆค่ะ
ตัด L ออกจากชีวิตได้เมื่อไหร่เป็นสุขเมื่อนั้นจริงไหม
ที่สุดค่ะอาจารย์ที่สุดเลย
อืม แล้วเสื้อผ้าเก่าๆที่บอกว่าเก็บไว้เนี่ยกลับมาใส่ได้อีกรอบหนึ่งไหมคะ
โอ้โหไอตัวนี้อยากจะบอกมากเลยว่ามันมีเก่งรักมากตัวเก่งอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอ้โหมันกี่ปีก็ไม่รู้แต่รักมากตัวนี้นะแล้วก็ขวัญใจมากเลยตอนน้ำหนัก85
ค่ะ
โลพี่หนิงเอาไปห้อยอ่ะ ห้อยมองจะใส่ให้ได้วันนี้จะใส่ไซส์27นะคะอาจารย์ ทุกวันนี้แหย่ได้แล้วสมัยก่อนหนิงแหย่ไปได้ครึ่งหนึ่งอ่ะพอค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
โอ้ใส่ได้แล้วแต่เข็มแต่มันเกาะไม่ได้เอา
อืม
สบีรู้ไหม
เข็มขัดล็อก
ค่ะ
มันจะมีความสุขมากที่สุด เมื่อวันที่เราต้องไปรื้อตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
ที่เราได้เก็บเสื้อผ้าไซส์เล็กพับเอาไว้ระยะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอถึงวันที่เราลดความอ้วนเสร็จเรียบร้อยเราได้ไปรื้อตู้นั้นเพื่อจะเอามันกลับออกมาแขวน
มีความสุขที่สุดอาจารย์
อืม
ใช่
ใส่มาอุ้ยดีใจจังเราคิดว่าเราใส่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะหลายๆคนคงอยากจะมีความรู้สึกเหมือนกับคุณหนิงนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่างเพื่อเอวเว้าเข้ารูปลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง
คนเรานะครับถ้าหากว่าความสวยเป็นสิ่งที่ซื้อได้ ก็อย่าเสียดายตังค์เลยครับเพราะว่าความสวยนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความภาคภูมิใจที่มิอาจจะตีค่าได้
ใช่แล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวเมื่อกี้ถามค้างไว้อยู่ในเรื่องของวิธีการใช้แต่ละส่วนนี้คุณหนิงมีเทคนิคในการใช้ยังไงไหมคะ
ค่ะ พี่หนิงจะเน้นช่วงบริเวณเนี้ยเพราะชอบอ่ะมันบางแล้วมันสวยใส่เสื้อรัดรูปแล้วมันสวย
ค่ะ
<laughs> พี่หนิงก็จะถนอมตรงเนี้ยมากที่สุดเลย
เน้นบริเวณพุงหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าแขนพี่หนิงเป็นคนแขนยาวแต่ว่ามันหย่อนยานนะ
อื ม ค่ะ
ก็ใช้ตัวนี้ช่วยแล้วมันหดไปต้องเยอะค่ะอาจารย์หนิงเคยวัดประมาณ เกือบนิ้วครึ่งอะค่ะ
ที่จริงง่ายๆเนี่ยตอนนั่งดูทีวี
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาหนึ่งฝาใส่นิ้วใส่มือแล้วก็นั่งดูทีวีไปละเลงไป
ง่ายๆค่ะ อาบน้ำเสร็จก็เหมือน
เพลินๆอะนะคะทาไป
ทาเป็นโลชั่นทาเป็น body ใหม่ๆเห็นสีเนื้อครีมเขาบอกโอ้มันใส่จะมีสีหรือเปล่าใส่เสื้อผ้ามันจะเปื้อนหรือเปล่า
กลัวจะเลอะ
แต่จริงๆแล้วพอนวดเข้าไปปุ๊บซึมเข้าไปแล้วมันแห้งอ่ะ
ค่ะ
มันไม่เหนอะหนะนะคะมันไม่เหนอะหนะเลยค่ะอาจารย์ทาเข้าไปแล้วนวดไปคลึงเบาๆอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่เราต้องการทั้งหมดนะคะเขาเรียกว่าเทคนิคการทาของพี่หนิงก็คือย้อนทุกอย่างที่ว่ามันหย่อนคล้อยอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่าเอาลง
อย่าเอาลง
ต้อง ปัดขึ้น
เอาขึ้นมา
ค่ะ แม้กระทั่งเหนียงโทษนะคะอาจารย์เหนียงตรงเนี้ยเหนียงตรงเนี้ย
ค่ะ
<laughs> พอแก่แล้วเหนียงมันออก
มี ใช่หนิงเคย
ต้องปัดขึ้น
อ๋อนี่ทาทุกส่วนทาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
แนะนำ ทาได้เลยค่ะอุ้ยหน้าเรียวมันได้รูปค่ะ
ลูดขึ้นใช่ไหมคะอืม
ทาหมดแล้วค่ะตรงเนี้ยบางทีแบบทุกวันนี้หน้าเขาได้รูปมากขึ้น
อ๋อ
มันจะทำงานเฉพาะ ชั้นไขมันจริงๆไม่ทำลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
confirm ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจมากแล้วก็อยากบอกเพื่อนมากอยากบอกต่อให้สาวๆได้ใช้กัน
ค่ะ
นี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ทำให้คนไทยเรานั้นมีความสุขเพิ่มขึ้นและปัจจุบันนี้ก็สร้างชื่อเสียงไปในระดับโลกาภิวัตน์เลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยและเชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกับที่คุณหนิงมีอยู่นะคะวันนี้เรา3คนลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
โลชั่นกระชับสัดส่วนนี้เป็นเครื่องสำอาง ที่ผลิตจากองค์ประกอบหลักของพืชอาหารของไทย ที่ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพในการลดกระชับสัดส่วน ผ่านการทดสอบโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง โดยมีการพิมพ์เผยแพร่ผลการทดสอบในวารสารนานาชาติ นำเสนอในที่ประชุมสมุนไพรโลก และได้รับการรับรองจากสถาบันเดิมสแกนของประเทศฝรั่งเศส ว่าสามารถลดรอบเอวได้เกือบ 10 เซนติเมตรจากการใช้อย่างต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ โดยปราศจากผลข้างเคียงใดๆ ผลิตภัณฑ์นี้ เป็นวิวัฒนาการ ที่ใช้วัตถุดิบของไทย โดยนักวิทยาศาสตร์ไทย สร้างงาน และอุตสาหกรรมในประเทศไทย ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ ในประเทศไทยแล้ว ส่งออกไปจำหน่ายใน 27 ประเทศทั่วโลก เพื่อนำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทย